ดูก่อนอานอนท์เราจะทำนายไว้ให้เห็นในอนาคตต่การนูน่นจะมีโมฆะบุรุู้ปรารธนาลามกจะมาบวชในศาสนานี้ปรารธนาลาศการา,ราเขาจะศึกษาเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไปเขาจะบอกว่าตัวแเรเห็นผีตัวรู้จักผีตัวเองพูดจากับผีได้ดูก่อนอานอนท์ ผู้ใด,ดพูดว่าตัวรู้จักผีตัวแลเห็นผีตัวได้ยินเสียงของผีพูดจากับผีได้พึงเชื่อเถิดว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกพุทธศาสนาไม่ใช่สิทธิของเราตะทาคตจะได้ถือเอาเป็นครูบาเป็นอาจารย์เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าคนเจ้าอุบายอุตริทั้งนั้นเราจะคำนายไว้ให้เห็นในอนาคตจะ ตการจะเกิดมีบุคคลอย่างนี้มาบวชในพุทธศาสนาะ